เฮ็ดเครื่องประดับ แต่ก่อนเปิดเป็นศูนย์ ศูนย์ฝีมือแม่หนองกอก ก็คือพาเขาเฮ็ดผ้าถุง อันที่เราเฮ็ดแรกๆ นั่น มันบ่ได้ว่าตั้งใจอยากจะเฮ็ดดอก
ครับผม
บ้านเรามันจัดงานบุญผะเหวด จัดงานประจำปีแต่ละปีแต่ละปีจั่งซี้ก็ ย้อนหลังไปปี 57 58 59 เริ่มจาก 57 58 59 บ้านเรามีบุญผะเหวด มีแห่
ครับผม
มาลำแต่ละเทื่อนี่ พอแต่ว่าลำ มันแต่ก่อนมันทิ้งช่วงไปตั้งแต่สมัยพู้น พ.ศ. 2535 36 พู้น แต่กี้บ้านเรามีบุญมีทานจั่งซี้ เขาสิมาแห่กันฟ้อนกันเป็นนี่ แต่ที่มันทิ้งบ่มีแล้ว ลำต้อนรับผ้าป่งผ้าป่า แต่ก่อนบ้านเรามี ซุมื้อบ่มีแล้ว บัดทีนี้พอปี 57 เราว่า เออ คันเราเอาอันเก่าๆ ขึ้นมา วัฒนธรรมเก่าเรามาเฮ็ด คือสิเป็นการเอิ้นชาวบ้านออกมา ให้ผูกพันกับวัดมากขึ้น เกี่ยวกับศาสนพิธีวัฒนธรรมมันหลายขึ้น มันดีขึ้น คือฝังความให้คนรุ่นใหม่ให้รู้จักวัดหลายขึ้น เราก็เลยเฮ็ดบุญผะเหวดขึ้น ให้มีการฟ้อนการรำ แห่ผะเหวดเข้าเมือง พิธี เพิ่มพิธีการเข้ามา
ครับ
พอแต่เพิ่มมาแล้ว ปีแรกออกมาลำ 150 คน เกือบถึง 200 ประมาณ 150 ถึง 200 คน บ่มีชุดใส่ ไปเช่าเขาแต่ละเทื่อนี่ก็ ชุดหนึ่งก็บ่ต่ำกว่า 300 แต่งหน้าทำผมคิดเบิ่ง 100 กว่าคน
แม่นครับ
หมดไปกี่หมื่นล่ะ 300 ถึง 400 คน หมดไปกี่หมื่นล่ะต่อคน บัดทีนี้ปีสองก็เช่าอีก ปีที่สามเราเลย เอ๊ะ ปี 59 พ.ศ. 2559 เราเลยพาซุมยาย เราจัดตั้งกลุ่มต่ำหูกดีบ่ ไว้สำหรับใช้งานผะเหวดบ้านเรา เฮ็ดผ้าสไบเอย เอาซื้อผ้าเมตร เฮ็ดทอผ้าเมตรออกมาตัดผ้าถุง ตัดเสื้อให้เป็นชุดลำ ไว้ให้ซุมคนบ้านเราใส่ เราลงทุนเทื่อเดียวแล้วแต่เราได้เฮ็ดหลาย เราได้ใส่หลายงาน เราบ่ต้องไปเช่าเขา มันเปลืองงบประมาณ บัดทีนี้ซุมลำก็ต้องมีเครื่องประดับ ซุมแต่งโตตัวเอกของงานจั่งซี้นี่ จั่งพวกถือป้ายเอย บุญผะเหวดจั่งซี้ก็ต้องมีพระเวสสันดร กรุงสญชัย ผุสดี นางมัทรี กัณหาชาลี ไปเช่าเครื่องประดับเขาก็แพง เฮ้ย เราก็เฮ็ดเป็นอยู่นี่นะ จำเป็นหยังเราต้องไปเช่าเขา เราก็เลยแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งทอผ้า กลุ่มหนึ่งเฮ็ดเครื่องประดับ ทอผ้าจากเฮ็ดในวัฒนธรรมเรา แต่ว่าคนข้างนอกเขามาเห็นจั่งซี้เขาว่า โอ้ มันคือลายสวยลายงามแท้ ขอซื้อต่อแหน่ มันเริ่มจากจุดนี้
ต่อยอดมาเนาะครับ
ใช่ เริ่มจากว่าการซื้อเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละ ซื้อในราคา ในกลุ่มตลาดของชาวบ้านเรานี่แหละ ซ่อยกันซื้อ บัดทีนี้บ้านเราซื้อก็ใส่ไปออกงานหั้น ออกงานในตลาด คนในตลาดก็รู้ ก็มาติดต่อซื้อ อำเภอเดียวกันรู้ ต่างอำเภอรู้ กระจายเป็นในจังหวัดเรารู้ จังหวัดก็เลยให้เฮ็ดเป็นกลุ่มโอท็อปซะ
จัดตั้งเป็นกลุ่มเลย
เป็นกลุ่มแม่บ้านขึ้นมา บัดนี้ให้ไปจดทะเบียน ให้ไปจดทะเบียนรัฐวิสาหกิจ ไปจดกับเกษตรอำเภอ พอแต่จดเสร็จปุ๊บ กศน. เห็นใบจดทะเบียนเขาก็เอานำนักเรียนออกมาเป็นศูนย์การเรียนรู้ อำเภอก็นำพากลุ่มแต่ละกลุ่มออกมาดูแลดูงาน แล้วก็วัฒนธรรมจังหวัดเกี่ยวกับการฟื้นฟู เกี่ยวกับการ เขาเรียกว่าสืบสานวัฒนธรรม เพิ่นก็ให้งบประมาณลงมาซ่อย อบต. เห็น อบต. ก็ มันน่าจะต่อยอดโครงการต่างๆ ของชุมชนได้ กะลงมาซ่อยเหลือเรื่องงบประมาณ เราก็เลยเปิดเป็นศูนย์ใหญ่ แล้วบัดทีนี้เปิดได้ 2 ปี 60 61 62 เริ่ม 63 ปลายปี 62 จะเข้า 63
ครับ
โควิดมา รัฐบอกว่าให้เบรก พอแต่เบรกซุมยายก็ต้องนำ <coughs> บ่ให้ชุมนุมกัน ก็เลยขนกี่เข้าบ้านไปเฮ็ดอยู่นำบ้าน ตอนนี้คือศูนย์บ่ได้ปิด แต่ว่าเฮ็ดตามเฮือนเอา
แยกไป
แยกไปอยู่คนละที่
ครับ
เพื่อเรียกว่าเว้นระยะห่างออกไปก่อน ป้องกันโรคโควิด แล้วบัดนี้ก็เหลืออยู่อันเดียว เหลืออยู่เครื่องประดับ
เครื่องประดับ
เครื่องประดับก็เฮ็ดใส่ในงานคือกัน บุญผะเหวดเฮานี่ล่ะ ไอ้ตัวเอกทั้งหลายที่เว้ามานั่นล่ะ เอาไปใส่กัน เฮาก็จ้างแต่ช่างแต่งหน้ามานั่งแต่งหน้า
ครับผม
แต่ก่อนเฮาจ้างหมดเลย ตั้งแต่งหน้า ทำผม เครื่องประดับ ชุดเชิ้ตของเขาหมด ซุมื้อนี้เฮาบ่จ้างแล้ว เฮาจ้างแต่แต่งหน้า หน้าละ 100 มันก็ประหยัดลงมา 150 คนก็ 15,000
แม่นครับ
เออก็ส่ำนั้น แต่ก่อนเราจ้างเป็น 40,000 50,000 เราประหยัดลงล่ะ บัดทีนี้เครื่องประดับเรา พอแต่เฮ็ดขึ้นเราก็ได้ใช้ในหมู่บ้าน บัดทีนี้ซุมครู เป้าหมายแรกคือครูตามโรงเรียนก่อน
แม่นครับ
พอแต่เห็นปุ๊บ อ้าว เราต้องไปซื้อหยังจากพาหุรัด เรามาซื้อจากศูนย์เรา อุดหนุนคนในชุมชนเรามันจะดีกว่า โรงเรียนหนึ่งต่อโรงเรียนหนึ่ง มันก็ต่อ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 กันไป โดยเฉพาะเราพื้นฐานก่อนคือโรงเรียนบ้านหนองกอก แล้วก็ไปโรงเรียนหัวช้าง หนองเชือก หัวเชือกหนองช้าง แล้วก็ไปโรงเรียนเมืองแกพิษ โรงเรียนสตึก แล้วก็โรงเรียนอนุบาลสตึก บัดทีนี้มันก็แพร่กระจายออกไปต่างจังหวัด เดี๋ยวนี้ก็เลยกลายเป็นว่าการค้าขายของเครื่องประดับเนี่ย ทั้งในประเทศเลย โดยตั้งเป็นเพจของกฤษณะเครื่องประดับไทย ทั่วประเทศ ก่อนโควิดนี่มันมียอดขายต่อเดือนได้เกือบ 200,000 นั่นเด้
อืม
200,000 แสน ยังบ่ได้ก็แสนกว่าบาท แสนต้นๆ ถ้าถูกแหน่ก็ 3-4 แสน โควิดมาปิด เขาให้ปิด แล้วบัดทีนี้เราก็เปิดในส่วนที่บุคคลที่สามารถทำได้ ส่วนคนอยู่ไกลเขาเจ้าก็เบรก แต่คนที่ในชุมชนเราเนี่ย เขาก็เข้ามาเฮ็ด เฮ็ดปุ๊บเนี่ย จักว่าฟลุกอันใดบุ ประเทศจีนสั่งของเมืองไทย สั่งของเมืองไทย เป็นว่าโควิดบางรายการ บางร้าน บางหมู่เนี่ย คือหยุดเลย แต่เครื่องประดับไอ้เนี่ย สวนกระแส สั่งเข้ามาเดือนละ 1,000 หัว ไอ้ยอดเกล้าเนี่ย รัดเกล้าเปลวเนี่ย
ครับ
รัดเกล้ายอด รัดเกล้าเปลว ส่งมาครั้งละ ชนิดละ 400 500 หัว มียอดเข้าช่วงเดือนมิถุนา เมษา พฤษภา มิถุนา มิถุนา กรกฎา สิงหา 63 งานประเทศจีนเข้า ได้ 3 เดือน ได้ยอดรวมกันล้านกว่าบาท บัดทีนี้ก็จากเฮ็ดอยู่สี่คน ก็เพิ่มเป็น 10 คน 15 คน มันก็ดีหนึ่ง ไอ้ส่วนที่ว่าเราเฮ็ดขึ้น เราจะสามารถได้ขาย จากการเริ่มต้นเล็กๆ แล้วก็เป็นการขยายวงกว้าง เดี๋ยวนี้ออกไปต่างประเทศก็มีอเมริกาเป็นที่รองรับ ประเทศพม่าเป็นที่รองรับ กัมพูชา เวียดนามเป็นที่รองรับ ประเทศจีนนี่คืออันดับหนึ่ง คือเขาเป็นเจ้าประจำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในเมืองไทยตอนนี้ก็สิมีพาหุรัดเป็นที่รองรับ เชียงใหม่เป็นที่รองรับ พัทลุงเป็นที่ยอมรับ เป็นที่รองรับ ส่วนอื่นๆก็เป็นช่องจอมบ้างโรงเกลือบ้าง เขาก็มาเอาไปขาย ซุมื้อนี้ก็เลยกลายเป็นว่าขายส่งไม่ได้ขายปลีก ขายปลีกก็เป็นส่วนน้อย แล้วปัจจุบันนี่เป็นหยังคนคือน้อยลงเพราะโควิดเขาเจ้าบ่เฮ็ด จริงๆเขาให้เซาก่อนเลยเดะปีหนึ่งปี65ประมาณสักตอนนี้ก็หนังสือมีหลังเมษาถึงจะให้เปิด แต่ว่ามันก็ปิดบ่ได้มันมีงานอยู่เรื่อยๆก็ต้องเอาเด็กน้อย
เพราะการตลาดเรามันเห็นผลแล้วเนาะครับแม่นครับ
มันออกอยู่เรื่อยๆแต่ตอนนี้คือเบรกชะงักก็คือประเทศจีนตอนนี้เบรกชะงักอเมริกาโซนอเมริกาก็เบรก
เข้าใจ
ก็เลยกลายเป็นว่า ได้เฮ็ดส่งแต่พาหุรัด แล้วก็
ครับ
เล็กๆน้อยๆในเมืองไทยก็ออเดอร์นิดๆหน่อยๆก็ไม่เยอะ ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณเดือน 60,000 ถึง 100,000 บาท ก็ได้อยู่แต่ว่าบ่ได้หลายคือแต่กี้เดือนละ 3-4 แสน บ่ได้ละเพราะว่ามันโควิดมา แต่อันนี้คือ เริ่มจาก วัฒนธรรมถ้าบ่มีวัฒนธรรมบ่มี ถ้าบ้านเราบ่ เป็น มูลอีสานอีหลีไม่มีฮีต12คอง14เรื่องเหล่านี้ก็สิบ่เกิด หรือว่าเกิดขึ้นแต่ว่าถ้าเราบ่เฮ็ดให้มันเบิ่งเป็นโอถางหรือว่าโอโถขึ้นมาเป็นอลังการขึ้นมันก็ สิ่งเหล่านี้มันก็บ่เกิดแต่ว่าสิ่งนี้มันเกิดจาก เราเอา ถ้าบ่เฮ็ดจั่งซั้น บ่มีกลยุทธ์ในการที่จะเรียก คนเข้าวัดเขาเรียกว่าการ ใช้ กลอุบายเขาเรียกกุศโลบายให้คนเข้าวัด
ครับ
ชุมชนเขาเรียกว่าบ้านวัดชุมชนต้องไปด้วยกันถ้าไปจั่งซั้นบ่ไปนำกัน ก็เลยเอาวัฒนธรรมเนี่ยเป็นศูนย์กลาง เอาวัฒนธรรมเป็นศูนย์กลางเพื่อจะเชื่อมโยงให้สังคม ได้ไปร่วมกันสมัครสมานสามัคคีกัน แล้วก็ลูกเต้าเหล่าหลานปัจจุบันเขาก็จะได้รู้ถึงเรื่องประเพณีเก่าๆเราถ้าหากบ่เฮ็ดจั่งซั้นคนเขาก็บ่รู้
ครับ ครับผม
ถ้าหากว่าปล่อยไปคือจั่ง อันนี้ก็บุญผะเหวดเด้อกับผะเหวดกับผะเหวดเขาบ่รู้ว่าความเป็นมาเขาไม่รู้ว่าหลัก ผะเหวดเป็นยังไงต้องทำยังไง แล้วก็ถ้าหากบ่เฮ็ดจั่งซั้นถ้าบ่เริ่มต้นจากจุดนี้เราบ่มาเฮ็ดเอาเอง เราก็บ่มีกลุ่มเมื่อไม่มีกลุ่มก็เป็นการปล่อยวางบางคนมีความรู้
ครับ
ก็ปล่อยให้มันตายไปกับตัวเอง
อาจสิหายไปจั่งซี้เนาะครับ
หายไปเลยก็ได้ถ้าหากว่าเฮ็ดจั่งซี้เนี่ยถ้าเรามีความรู้ปุ๊บเนี่ย เรายังจะเป็นการต่อยอดความรู้ให้กับคนอื่น จั่งตอนนี้ก็ มัคคทายกเลี้ยงครอบครัวเพิ่นมาเรียนนำเพิ่นมาเฮ็ดนำเพิ่นก็สามารถไปต่อยอดความรู้เปิดเป็นร้านของตัวเอง ทำเองส่งเองได้ แล้วก็หลายเขตที่เขามาเรียนนำเขาก็สามารถที่จะนำความรู้นี้ไป ต่อยอดความรู้เขาได้อีก อันนั้นคือ เรื่องของการต่อยอดความรู้ แต่เรื่องของการที่จะ มันมีในเรื่องของ หลังๆมันจะมีจุดประสงค์พร้อมเด้ จุดประสงค์ที่เราตั้งศูนย์ขึ้นมาเนี่ย คือหยัง หนึ่ง เราได้สืบทอดวัฒนธรรม
ครับ ประเพณีของบ้านเรานะครับ
ประเพณีบ้านเฮา สอง เราได้เงินเข้ามาเพื่อจะดูแลพุทธสถาน คือในวัดเฮา หนึ่งละ ไม่ต้องไปเสียค่าน้ำค่าไฟ บ่ต้องไปยากญาติโยม บ่ต้องไปจัดกฐินผ้าป่าให้มันเอิกเกริก เพราะช่วงนี้ยุคปัจจุบันเนี่ยคนก็หาเงินยาก ญาติโยมก็หากินลำบาก
ครับ
เราก็ช่วยเหลือตัวเองได้ เราก็นำส่วนนี้แหละมา เพื่อที่จะมาเป็นหมุนเวียนให้กับวัด คือค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าจิปาถะ ค่าซ่อมแซมดูแล นี่ศาลาหลังที่แดงๆ เนี่ย เฮาเฮ็ดขึ้น เฮาก็เอาเงินจากนี่ไปเฮ็ด จากการขายได้ เอาไปซ่อมแซม แล้วก็เฮ็ด บ่เฮ็ดซ่อมแซมหรอก คือสร้างขึ้นมาใหม่ หมดเงินไปแสนกว่าบาท บัดทีนี้ก็เก็บหอมรอมริบ หลังมีนาเนี่ย ไม่ใช่หลังมีนา วันที่ 9 ที่ 10 มีนาเนี่ย เฮาก็สิเอาเงินก้อนนี้ไปสมทบกับเงินกลาง เฮ็ดศาลาธรรมสังเวชใหม่ น่ะ มันก็ได้เงินหมุนเวียนเข้ามา บ่จำเป็นต้องไปยากญาติโยม
ใช่ครับ
เรามีมือมีขาอยู่ มีสมองอยู่ แล้วก็สามารถที่จะเอาตรงนี้มาใช้ได้ อันนี้คืออันที่สอง ส่วนอันที่สามคือ เราสามารถที่จะช่วยเหลือสังคมได้ อันนี้คือ ถึงเราจะช่วยได้ไม่มาก คำว่าช่วยสังคมแบบไหน ก็คือการที่จะนำคนเขามาทำงานก็คือการจ้างคนงาน การจ้างคนงานคือให้เขามีอาชีพ ให้เขามีรายได้ ในช่วงวิกฤตก็คือยุคโรคระบาด บางคนตกงาน ตกงานจากบริษัทมา ถูกเลิกจ้าง หลายคนที่มาอยู่นี่ สี่ห้าคนที่มาถูกเลิกจ้างจากบริษัท มาเป็นคนงานอยู่นี่ก็ได้วันละ 300 เหมือนกัน 300 ได้อะไรบ้าง 300 เนี่ย คุณแทบจะไม่ได้ใช้เงินคุณเลย อาหารเช้าก็ข้าววัด อาหารเพลก็อาหารเที่ยงก็ข้าววัด
นี่แหละครับ
มันจะดีก็มันส่งเสริมให้เขาได้มี อีกอย่างหนึ่งเขาอยู่ใกล้ลูกใกล้เต้าเขาด้วย เลิกค่ำมาแลงมา ได้กินข้าวพร้อมหน้าเฮียงตา พร้อมลูกพร้อมครอบครัว มันมีความสุขหลายขึ้น
แม่นครับ
มีความสุขมากขึ้น นี่แหละผลที่ได้ จุดประสงค์ที่ได้ แล้ว สิ่งที่มันได้ตามมาอีกอย่างก็คือ ความสุข วันพระวันเจ้าจั่งซี้ก็ขึ้นไปทำบุญตักบาตรก่อน มันเป็นผลพวงให้เขาได้เข้าวัดมาจั่งหัน บางคนเขามาเฮ็ดงานเสร็จเขามาจั่งหันพร้อม เขาก็ได้มีโอกาสได้เฮ็ดบุญขึ้น
ครับ
ได้สร้างบุญเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นสิ่งที่ดี ถ้าอยู่กับวัดก็เกิดความสำรวมเกิดขึ้น รู้จักขั้นตอนการเข้าหาพระหาสงฆ์ รู้จักประเพณีนั่นนี่ ไปวัด เดี๋ยวก็วัดก็พาเฮ็ดอันนั้น พาเฮ็ดอันนี้ เขาก็รู้ขึ้น เราว่ามันก็เป็นการดึงขึ้น เป็นต่อยอดความรู้ ส่วนในเรื่องของเฮ็ดเครื่องประดับ เฮ็ดแรกแรกก็บ่สวยบ่งามดอก แต่ว่าเฮ็ดไปมามันเกิดการพัฒนา พัฒนาความรู้จั่ง
แม่นครับ ก็ย่างไปเบิ่งอยู่ครับว่างหั้น
มันเฮ็ด มันบ่ได้ว่า กำหนดเวลาให้เราเดะ บางทีมันมา4-5 โมง แต่ว่าเขารู้ว่าจะต้องเฮ็ดจั่งใด แบบใด แบบใด บ่ต้องไปจี้ คือเฮ็ดให้เขารู้จักหน้าที่เขา เราก็อยู่แบบสบาย จั่งเราเป็นหัวหน้าศูนย์จั่งซี้ เป็นเจ้าอาวาสจั่งซี้ งานนิมนต์ก็จำเป็นต้องหลายแท้แน่นอน
แม่นครับ
วันหนึ่งวันหนึ่งแทบจะไม่ได้พักที่จะเป็นงานของทางหมู่บ้าน เราก็บ่ห่วงเรื่องนี้นะ เราก็ปล่อยทิ้ง คุณรับผิดชอบดูแลกันไป ตอนนี้ลดคนงานให้เหลือแค่3-4 คน มื้อนี้บ่เห็นมาเลย มาฆบูชาเขาบอกวันหยุด ไม่เกี่ยวหยังกัน วันหยุดมันไม่หยุด เขาอยากพักก็เขาพัก พักก็บ่ว่า ก็มีส่ำนี้
ครับ
ในเรื่องของข้อมูลที่เราเว้าสู่ฟัง จากเริ่มต้นจากการตั้งศูนย์เล็กๆ เกิดขึ้นจากอะไรสรุป อันนี้คือสรุปให้ฟัง เกิดขึ้นจากวัฒนธรรมประเพณีบ้านเราเป็นจุดแรก จุดบุกเบิก จุดก่อตั้ง แล้วก็นำไปสู่การสร้างรายได้ให้กับองค์กร แล้วก็นำไปสู่การช่วยเหลือสังคมโดยการจ้างคนงานให้เขามีรายได้ มีอาชีพ ทั้งอาชีพเสริมหรืออาชีพหลัก บางคนก็ถือเป็นอาชีพหลัก บางคนก็ถือเป็นอาชีพเสริม
แม่น
เพราะว่าการทำเครื่องประดับชิ้นหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ว่า <coughs> เป็นโรงกลึงโรงหลอมเมื่อไหร่ของเขาเป็นจากทำจากกระดาษปะเก้น กระดาษปะเก้นคือคำว่ากระดาษก็ต้องเป็นกระดาษอยู่วันยังค่ำถ้าสิมาเฮ็ดเป็นชิ้นใดชิ้นหนึ่งเนี่ยก็ต้องนำมาเย็บก่อน ขั้นตอนการทำต้องนำมาเย็บต้องมาร่างแบบ ต้องมีการฉลุแบบออกมาเสร็จก็ต้องมานั่งเย็บนั่งเย็บเสร็จก็ต้องมาติดลาย ติดลายเสร็จก็ต้องนำไปลงสี ลงเปลว ส่งกลับคืนมาติดเพชรติดแวว ประดับแววให้มันมีความสวยงาม มันก็ต้องหลายขั้นตอน มันก็แน่นอนล่ะ บางทีงานออกมาเป็นออเดอร์หลายๆจั่งซี้ เฮ็ดบ่ทันก็ต้องส่งเข้าไปในหมู่บ้าน ผู้ใดเพิ่นสิรับเหมาไปนั่งเย็บเพิ่นก็เอาไป มันก็เป็นการเสริมรายได้ให้เพิ่น นั่นคืออาชีพรอง ส่วนกลุ่มให้ที่วัดนี่คืออาชีพหลัก
ครับผม
มีส่ำนี้ จุดประสงค์แล้วก็เป้าหมายของมัน ในเรื่องของการตลาดมันก็จากกลุ่มเล็กๆในวงแคบก็กลายเป็นกว้างขึ้น ในจังหวัด ในต่างจังหวัด แล้วก็เป็นทั่วประเทศ หลังจากทั่วประเทศก็เป็น รวมไปถึงส่งออกนอกด้วย อเมริกา จีน เวียดนาม กัมพูชา พม่า อันนี้คือตลาดหลักของเรา ฉะนั้นแล้วช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะงานน้อย เพราะว่าโควิด พิษของโควิด
ครับ ก็อันนี้ก็ขอบคุณพระอาจารย์มากเลยครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนก็จั่งค่อยเฮ็ด
ครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปนะครับ
ครับ
ถ่ายรูปกับพระอาจารย์หน้า